แต่พวกมึงโปรดระวังตัวไว้ มันเอาพวกมึงแน่รอวิธีใหญ่เถอะ
มันจะมีพิธีใหญ่ด้วย เฮ้ย
เฮ้ย หยุดซะ
เฮ้ยปอบนี่วะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยลงมานี่ ลง
หยุดซะ
ลงมานี่
หยุด หยุดซะ อย่างงั้นกูตั้งตอนมึง
ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยว่างเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมไปทำธุระมาแล้วตอนนี้เนี่ยผมเองก็เพิ่งว่างเลยนะพี่ๆเนื่องจากว่าจริงๆผมไม่อยากจะกลับมาสถานที่แห่งนี้ในเวลายามวิกาลนะเพราะว่ามีพี่พี เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยขอร้องผมหลายๆเรื่องมากเลยนะครับว่าน้องแฟรงค์น้องแฟรงค์ลองไปขอร้องกับตาลุงอ่ะให้ปล่อยไอ้กระหังได้ไหมให้อิสระให้ไอ้กระหังเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตปกติเพื่อที่มันจะกลับไปทำมาหากินแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยกลับไปดูแลพ่อแม่มันก็ยังดี เออมันก็จริงนะพี่ๆนะตอนนี้ชีวิตไอ้กระหังเนี่ยกลางคืนเนี่ยมันตกอยู่ในอันตรายตลอดมันไม่สามารถออกจากจากสถานที่แห่งนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตาลุงเนี่ยคือเหมือนจะทำของใส่มันด้วยเพื่อไม่ให้ออกจากที่นี่เลยนะทุกคนนะรู้ไหมว่าผมมาตอนนี้คือ ตัวผมเองเนี่ยเปียกเกือบหมดแล้วนะไหนๆมาถึงที่นี่ดีโทรศัพท์ผมเปียกไม่ค่อยเป็นไรนะพี่ๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายจบผมไม่รู้ว่าตาลุงแกอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปนะตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเพิ่งเดินทางมาถึงก็ค่อนข้างที่จะเปียกแล้วก็หนาวนะโอเคทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยยอดวิวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตกลงเยอะมากๆยังไงก็ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและคืนนี้เพื่อนร่วมทางผมก็คือน้องหลงนะแต่น้องหลงเนี่ยยืนถือไฟฉายให้แล้วตอนนี้เนี่ยฝนค่อนข้างที่จะตกหนักแล้วนะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปที่บ้านตาลุงกันเลยนะพี่ๆนะไป โอเคหลง
มันฝนจะ
ทักทายพี่เอฟ ซี หน่อย
มันฝนมันจะตก
สวัสดีพี่เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนกันด้วยนะ
โอเคทุกคนนะเดี๋ยวตอนนี้
มันฝนมันจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลย
ใช่ฝนมันเริ่มตกหนักแล้วก็ที่บ้านตาลุงเนี่ยผมไม่อยากไม่อยากอยู่ดึก นะครับบอกไว้ก่อน เอาแค่ประมาณพอดีพอดีนะพี่ดึกกว่านี้ผมไม่ขออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฝนเนี่ย
หนักขึ้นหนักขึ้น
ค่อนข้างที่จะ ตกหนักเนอะน้องหลงเนาะ
ใช่ เออผมเบียร์พูดเบียร์แล้ว
ผมกับน้องหลงก็เปียกแล้วหวัดค่อนข้างเหมือนจะกินพวกเราสองคน
ใช่
ใครวะ
ตะลุงเหรอ
นั่งน่ากลัวชิบหาย ใครอะ หลงใจเย็นนะ
ไอ้ห่างปะ
จะเดินเข้ามั่วซั่ว
ห่าง
ไม่รู้ลักษณะ
เหมือนไอ้ห่างเลย
ปอบปอบที่ลุงแกเลี้ยงไว้หรือว่าใครอะ พี่ๆนะตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย
ห่าง
เฮ้ย
โอ้ยหาง
ไม่ใช่
มึงมาทำไมอีก
อู้
มึงจะมาทำไม
หาง ไอ้หาง หางเป็นไงบ้างน้องหลงมาถือไฟฉายไปแป๊บนึง
เปลี่ยนไปเลยด้วยพี่
ไอ้หาง
สบายดี
เป็นไงบ้างวะ พรุ่งนี้
มึงยังจะมาอีกเหรอ
มาสิ
มึงจะมาทำไม
ก็หลายๆท่านเนี่ย เขาต้องการให้กูเนี่ยมาหามึง น้องหลงเดี๋ยวพี่เดิน
โอเคพี่
ใครวะหลายๆท่าน
คือหาง หลายๆท่านเนี่ยเขาอยากให้กูเนี่ยมาช่วยมึงนะเว้ย เขาอยากให้กูเนี่ยมาหาตาลุง มาขอร้องตาลุงเพื่อให้ปลดปล่อยมึง ไม่ให้มึงเป็นแบบนี้ ก็คือกลางคืนเนี่ยมึงจะอยู่แบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม โอ้
มึงไม่ต้องมา
ทำไมวะ
มึงยังไม่รู้จักนิสัยของตาลุงอีกเหรอ
ตาลุงวันนั้นกูคุยกับตาลุงเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หน้ามือเป็นหลังมือ
หน้ามือไปหลังมือ
มึงว่าแหละ
ทำไมวะ
ต่อหน้าท่านฤาษี มันก็พูดดีใส่มึง รับหลังมึงนะสิ มันเห็นเกียรติในหน้าฤาษีละกัน
ลุงหลงได้ยินไหม
มึงจำเป็นมึงไม่ต้องมากลางคืน
ได้ยิน
ทุกคนนะครับ ไอ้กระหังมันบอกผมว่าตาลุงเนี่ย ต่อหน้าผมนี่อีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนหน้าผมเนี่ยทำดีกับผมเพื่ออะไรเพื่อท่านฤาษีนะขอเอาไว้นะครับ นะครับ ไอ้ห่างมันบอกผมแบบนี้นะมันรู้เรื่องความจริงทุกอย่างจริงๆไอ้ห่างมันเตือนผมว่ากลางคืนเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่ามา ตอนนี้มันยังไม่ค่อยมืดไง กูก็เลยอยากมา แล้วตอนนี้ตาลุงไปไหนอ่ะ
มันไม่กลับมาหรอก
มันยังไม่กลับมา
แล้วกูจะเตือน
แล้วมันไปไหนวะ
กูจะเตือนพวกมึงไว้ก่อน มันเอาพวกมึงแน่ แต่รอบนั้น ท่านฤาษีมามันเลยไม่กล้าทำ
โอ้รอบที่ผมมาเนี่ยทำไมแล้วทำไมตาลุงแกถึงถอนของให้ผมนะเพราะว่าท่านฤาษีเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านฤาษีมาก่อนใช่ไหม โอ้มาคุยตาลุงที่นี่
อืม เพื่อขอไว้ไง
โอ้ มันเป็นซะแบบนี้เอง
กูบอกพวกมึงไอ้ตาลุงไว้ใจไม่ได้
ตาลุงไว้ใจไม่ได้เลย หางวันนั้นที่กูมาหาตาลุงเขาเนี่ยมึงรู้เรื่องไหม
รู้ทุกอย่าง
มึงรู้แต่เอาแล้วทำไมมึงไม่ออกมาหากูล่ะ
มันไม่ให้กูออกมามันขังกูไว้
อ๋อมันไม่ให้มึงออกมา โอ้ ทุกคนนะตาลุงนี่ก็ร้ายไม่เบาเลยนะครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ วันนั้นนะครับ ที่ ผมมาแล้วทำไมตาลุงแกยอมถอนของให้ผมนะไอห่างมันพูดความจริงแล้วนะครับ ไอห่างมันบอกว่า ตาลุงเนี่ย ต้องยอมถอนเพราะอะไรถ้าฤาษีเนี่ย ขอไว้นะ ท่านฤาษีขอไว้ไม่งั้นอ่ะมันเล่นผมแน่ๆนะครับ ว่าแล้ว มันเจ้าเล่ห์แล้ววันนั้นที่ผมมาเนี่ยไอ้หางบอกมันก็อยู่นะแต่ว่าตาลุงขังมันไว้ มันไม่สามารถออกมาได้ไอ้หาง
เออ
กูเชื่อว่าท่านฤาษีท่านก็อาจจะมาช่วยมึงว่ะท่านฤาษีอาจจะมาขอร้องมึงอ๋อท่านฤาษีอาจจะมาขอหรือว่าพูดคุยเรื่องนี้กับตาลุงกูว่าเรื่องมึงด้วย
อันนี้กูก็ไม่รู้หรอก แต่กูเตือนมึงไว้ก่อนไอ้ตาลุงมันไว้ใจไม่ได้ ตาลุงมันก็ไม่ค่อยจะมีของแล้วนอกจากท่านหญิงเพชรมาขอมันไง
อ๋อของมันก็เริ่มหายไปแล้วนะตาลุงอ่ะ
มันเริ่มเสื่อมไปแล้ว
และตอนนั้นท่านหญิงเพชรมาถอน
มันก็เลยไม่กล้ากับท่านฤาษีสักเท่าไหร่
อ๋อว่าแล้วทำไมตาลุงแกถึงไม่กล้ากับท่านฤาษีนะเพราะว่าหญิงเพชรมาถอน
ใช่ถอดของ
ของออกไปแล้วนะครับบางส่วนนะมันก็ยังมีบางส่วนใช่ไหมตาลุงอ่ะ
มันก็ยังมีอยู่
แต่ไม่กล้ากับท่านฤาษีใช่ไหม แล้วทำไมเขาไม่ถอนให้มึงด้วยไว้หาง มึงเองก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอกลางคืนมึงอยู่คนเดียว
ท่านฤาษีบอกมันยังไม่ถึงเวลา
อืม
แต่พวกมึงก็ระวังไว้แล้วกันหน้ามือเป็นหลังตีน แต่แกนั่นนะ กูจะบอกให้ ในโลกใบนี้ ใจคนกับอีกใจหนึ่งมันเชื่อกันไม่ได้หรอก
มึงพูดแบบนี้มึงไม่กลัวไอ้ปอบตัวที่เขาเลี้ยงไว้เหรอมันได้ยินนะเว้ย
กล้วยมันออกมาตอนนี้มันยังไม่กล้าเลย
มึงรู้ได้ไงมันไม่กล้ากับมึง ถ้ามึงทำอะไรมันตาลุงก็เล่นมึง กูพูดถูกปะล่ะ น้องหลงพี่ว่าเองแขวนไฟฉายหาแขวนไฟฉายดีกว่ามั้งเพราะว่า เดี๋ยวฝนมันจะตกหนัก
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ข้างในกันดีกว่า
แล้วกูจะบอกไว้ว่าพวกมึงอย่าไว้ใจตาลุงละกัน
อะไรนะ
อย่าไว้ใจตาลุงเด็ดขาดพวกมึงอยากซวย
ไม่กูไม่กูไม่ไว้ใจตาลุงอยู่แล้วกูรู้ พี พี เอฟ ซี เขาก็เตือนกูน้องหลงไปเข้าไปนั่งข้างใน
ไปพี่
ไปเข้าไป ขออนุญาตนั่งข้างในพี่เริ่มเริ่มตกหนัก หางมึงเถอะไปนั่งนู่นได้ไหมวะกูอยากนั่งกับมึงด้วยอ่ะ
แต่ตอนที่เรามาเนี่ยที่มาอยู่ท่านฤาษีเขาก็คุยดีนะแต่ลุง
ใช่ วันนั้นอ่ะตอนที่มา มีน้องหลงมาด้วยท่านฤาษีกับตาลุงแกคุยกันแล้วก็ทำพิธีอะไรกันสักอย่างหนึ่งอ่ะหรือว่าท่านฤาษีแกรักษาตาลุงหรือเปล่าวะ ตาลุงแกป่วยๆหรือเปล่า
วันนั้น แต่มึงอย่าไปเชื่อมันขาด มึงก็รู้อยู่ความเจ้าเล่ห์มันเป็นยังไง แต่ลุงกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ที่กำลังจะทำให้หญิงเพชร
อ๋อ ทุกคนครับ ไอ้กระหังมันบอกว่า ไอ้ตาลุงเนี่ยกำลังวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งทำดีกับท่านฤาษีนะเพื่อที่จะจัดการท่านหญิงเพชรนะครับ ไม่หรอกกูไม่ยอมหรอก ไอ้เรื่องเนี้ยกูยอมไม่ได้
มันก็มา
ก็แล้วแต่มึงจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่กูไม่ยอมเด็ดขาด
กูแค่จะมาเตือนพวกมึงว่า อย่าไปไว้ใจคนแบบนั้น ตอนนี้ ถามว่ากูกลัวมันไหม กูก็ไม่ได้กลัวแล้ว แต่กูแค่ออกไปไหนไม่ได้ ท่านฤาษีบอกต้องรอหน่อย
ฝนค่อนข้างที่จะตกแรงนะเดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะเปียกหรือเปล่า เดี๋ยวดูโทรศัพท์แป๊บนึงโอ้โหนะหน้าจอมันเริ่มลายนะพี่พี่นะแป๊บนึงครับผมขอเช็ดหน้าจอหน่อย เหมือนฝนมันใจนี้นะ
มึงรีบเข้ามานั่งอยู่เถอะ กูมีอะไรจะบอกมึง
มีอะไรเดี๋ยวกูจะตั้งโทรศัพท์ตรงนี้มันใกล้ร่มไม้หน่อย มึงมีอะไรจะบอกกูไว้หาง
มึงรีบเข้ามานั่งเถอะ
ได้ได้ได้ กูตั้งโทรศัพท์อยู่เพราะกูเองก็กันฝนไง นี่
กูรู้สึกเหมือนสั่นๆ
มึงมีอะไรจะบอกกู
พวกมึงเตรียมตัวไว้เลย อีกสองสามวัน ไอ้ตาลุงมันจะทำพิธีใหญ่
ตาลุงมันจะทำพิธีอะไรวะไอ้หาง
พวกมึงระวังตัวไว้เถอะท่านฤาษีรู้
ทุกคนนะ อีกสองสามวันเนี่ยไอ้ห่างมันบอกว่าตาลุงแกจะทำพิธีใหญ่นะ ผมว่าท่านฤาษีเนี่ยอาจจะรู้นะครับ
รู้ แต่เขาไม่บอกพวกมึงไง
ไม่ใช่ท่านฤาษีไม่บอก พวกกูเนี่ยไม่ได้ไปหาท่านฤาษีเลย เพิ่งเจอท่านวันนั้นนั่นแหละ
ใช่
เฮ้ยพวกมึงมาบอกตั้งนาน แต่พวกมึงโปรดระวังตัวไว้ มันเอาพวกมึงแน่รอพิธีใหญ่เถอะ
มันจะมีพิธีใหญ่ด้วย เฮ้ย
เฮ้ย หยุดซะ
เฮ้ยปอบนี่ว่ะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยลงมานี่ ลง
หยุดซะ
ลงมานี่
หยุดซะ อย่างงั้นกูตั้งตอนมึง หยุด
มันมาจากไหนไวะหาง ไอ้หางจะไปทำมันจะไปทำมัน แสดงว่า หาง
หยุดซะ หยุด งั้นกูสั่งสอนมึงกูเล่นมึงแน่
เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
ไม่รู้ที่พี่กระโดดบิดคอผม
มึงอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกไอ้ตาลุง งั้นกูฆ่ามึง ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกตาลุง กูฆ่ามึงแน่
ทุกคนนะไอ้ปอบตัวนี้ผมไม่เห็นมาตั้งนานแล้วนะครับ อยู่ๆมันก็โผล่มานะ
ใช่พี่
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ามาซุ่มมาทำร้ายน้องหลงเนี่ย
ปล่อยมึง แต่ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกไอ้ตาลุง กูสั่งสอนมึงแน่ กูว่าแล้ว เหมือนใจกูสั่นๆ
ไอ้หาง แล้วมึงไม่ได้เจอมันนานยังไงปอบตัวเนี้ย
เจอมันประจำ มันชอบมาแอบฟังพวกกู แต่กูสั่งสอนมันไปหลายรอบ
อ๋อแสดงว่ามันมาแอบฟังแล้วก็มันไปบอกตาลุงใช่ไหม
นั่นแหละ
ตาลุงเขาถึงทำของใส่มึงใช่ไหมล่ะ
เออ
กูว่าแล้วไอ้ปอบตัวนี้กูเคยให้มันกิน ไก่ซุ่งไก่สดแต่มันไม่เชื่องไอ้ตัวเนี้ย
จริงพี่ตัวนี้แม่งไม่เชื่อง
แสดงว่าตาลุงแม่งน่าจะเลี้ยงมันดี
มันน่าจะได้กินดีก็ไอ้ห่างแน่
ไอ้หางกูว่าไอ้ปอบตัวนี้มันน่าจะได้กินดีกับมึงอีกอะ ตาลุงแกถึงเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย
มันแน่นอน
มามาแอบฟุงแอบฟังเราเนี่ย
เพราะมันเอาเรื่องที่เราพูดกันมันไปฟ้อง แต่ก็ไม่ต้องห่วงกูสั่งสอนมันเอง
เอาอย่างงี้ไอ้หางพวกกูจะเข้าไปนั่งได้ไหมเนี่ย
มา ไม่ต้องกลัว
เอาดิ
ไปน้องหนู
ไม่กล้าทำร้ายมึงหรอก
ให้มันไปอยู่ตรงนู้นได้ไหมเดี๋ยวมันทำร้ายพวกกู
มันไม่มีแรงแล้ว
ดีนะ
ไอ้ปอบตัวนี้มันเป็นมันพูดกะเหรี่ยงได้หาง เดี๋ยวกูจะลองถามมันดิถ้ามันฟื้นอ่ะ
และ
เดี๋ยวขึ้นมาแล้วตั้งคืน
ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาเลย ไม่ปล่อยมึงหรอก กูปล่อยมึงมึงตาย
เฮ้ย นบ้าไปเลยนบ้าเล็บเล็บแต่แต่พวกเพื่อนเนี่ยฮะ ไอ้ปอบตัวนี้มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆนะนอกจากว่าตาลุงเขาเลี้ยงมันเนี่ย
ใช่ดิเมื่อก่อนเราให้มันเยอะนะ
นี่นี่ถ้านี่ถ้าไม่มีไอ้หางช่วยนะ น้องหลงแย่นะเนี่ย
ตกใจมันเลย
ไอ้หางมึงฟังออกไหมเดี๋ยวกูแปลให้มึงฟัง
กูฟังไม่ออก
มันบอกว่าพวกกูมาเนี่ยพวกกูไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่บอก
เดี๋ยวมันจะเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกตาลุง
ว่าไงนะ ฮะ ฮะ กูจะบอกให้ มึงบอกมามึงเจอกู
เดี๋ยวกระเต้จ้าก็ เดี๋ยวกระเต้เพื่อนนี่ก็ ทุกคนนะถ้ามันยังปากแข็งเดี๋ยว จะให้หังเนี่ยเล่นงานมันทุกวันเนี่ยที่ไอ้หังมันโดนของตาลุงก็เพราะว่าไอ้ปอบตัวนี้แหละมันมาฟังแล้วก็มันคอยบอกตาลุงไว้ตลอดเลยนะครับ ไอ้หังมันถึงออกไปไหนไม่ได้มันถึงเป็นแบบนี้ไง ใช่ไหมหัง
ไอ้ปอบหานี่แหละ ตัวนี้มันเรื่องมันเรื่อง
อืม มึงนี่เลี้ยงไม่ได้จริงๆนะในในเรื่องเดซี่บะ ฮะ เนี่ยดอชอ
มึงพูดว่าอะไรวะ
กูก็ไม่รู้กูฟังไม่ออกว่าผมพูดว่าอะไรนัเต้ธรรมดาจะหนักปื้อบ้า
ไม่รู้
ฮะ อ๋อมันบอกว่าพี่ๆนะมันบอกว่าทำไมพวกผมเนี่ยไม่เอาไก่มาให้มันกินนะ ก็กูไม่มีไก่เอามาให้มึงกินวันนี้กูจะมาขอร้องตาลุงเพื่อให้ปล่อยชีวิตไอ้ห่างนี้อิสระ จะชอบดูที่ในบาร์
มีก็ไม่ให้หรอกมันทำอย่างนี้
ถ้ามีผมก็ไม่ให้มันนะครับมันเอาเรื่องเราทุกอย่างที่ผมคุยกับไอ้ห่างเนี่ยมันบอกว่ามันจะไปบอกตาลุง เนี่ยก็เล็บได้เพื่อนอีกเหรอ ฮะ
ไว้ใจไม่ได้พี่อยากเลย
ไว้ใจไม่ได้เลยนะดู
มึงกล้าไปบอกว่ามึงเจอกู
บอก
คืนนี้กูจะสั่งสอนมึงเอง
คืนนี้ตาลุงไม่กลับมาเหรอไอ้หาง
กูยังไม่รู้มันจะกลับมาไหม มาแน่เพื่อนที่จะกระทวงว่า กูไม่กลัว
มันบอกว่าถ้าตาลุงกลับมานะมึงระวัง
ก่อนที่มันจะกลับมามึงน่าจะไปเป็นนู่นแล้ว
เพื่อนในเมในเมเต้เพื่อนเนี่ยเตยกับบ้วนอ่ะ ไอ้ห่างแสดงว่าไอ้ปอบตัวนี้มันก็น่าจะกลัวมึง เพราะว่าหลายๆครั้งมึงก็จัดการมันได้ใช่ไหม
มันเอาเรื่องกูไปฟ้อง ถึงมึงจะไปดูคนนี้ไง ฮ่านี่
ไอ้ปอบตัวนี้มันไว้ใจไม่ได้เลย เว้ย
เดี๋ยวกูมีอะไรจะบอกมึงด้วยนะ
มึงมาบอกใกล้ๆกู มึงบอกกูเลย
มึงต้องเอาไก่ หลอกมันให้มันยอม พูดความจริงที่ ไอ้ตัวนี้มันจะทำให้จริงนะ
อ๋อ
มันฟังภาษาอะไรไม่ออกหรอก มึงต้องเอาไก่สดๆมาหลอกมัน
อ๋อ
แล้วเราต้องหลอกถามมันไปเรื่อยๆ เพราะไอ้ไอ้ไอ้ปอบตัวนี้มันใกล้ชิดกับลุงมาก
อ๋อ
พี่พี เอฟซี
อย่างนี้เอง
นะ ไอ้ห่างมันบอกว่าไอ้ปอบตัวนี้เนี่ยมันใกล้ชิดกับตาลุงที่สุด อีกสามวันเนี่ยตาลุงแกจะทำพิธีใหญ่นะ แม่ไอ้ห่างมันรู้ ไอ้ห่างมันแค่รู้ว่าตาลุงจะทำพิธีแต่ไม่รู้ว่าทำพิธีอะไรแต่ว่าไอ้ปอบตัวเนี้ยมันรู้ ว่าตาลุงแกจะทำพิธีอะไรนะไอ้ห่างบอกว่า เดี๋ยวไอ้ห่างเนี่ย จะจัดการมันเอง จะเค้นมันเอง นะครับ
ไม่ต้องมีการเขาปวดอ่ะ เออสิ่งแบบได้แล้วก็มาตีเออ นี่
เดี๋ยวผมจะให้ไอ้ห่างเนี่ย ไปถามมันนะครับว่าอีกสามวันตาลุงเขาจะทำอะไรพิธีไอ้ห่างมึงไปถามมันดิ เฮ้ยเนี่ยเต้มาก่อน เพื่อนนี่กับบังล่ะ
เฮ้ย บอกมา มึงมันจะทำอะไร จะเข้ามา มึงฮะ
ไอ้หางไอ้หางปล่อยปล่อยหางเดี๋ยวกูจะถามมัน เพื่อนนี่ก็เมื่อเดิมล่ะ
ได้ปะ บอกไว้
เน่ ฮะ
พี่เห็นไหมพี่
ใช่ เฮ้ย
มึงจะทำอะไรนะ ฮะ
ไอ้หาง
มึงทำอะไรยังเพี้ยนนะ
ไอ้หางไอ้หาง
ฮะ
ไม่ใช่ความผิดมัน มันตาลุงไม่ใช่มันมันยอมบอกความจริงแล้ว ทุกคนนะ ทุกคนนะครับ ตอนเนี้ย ไอ้ปอบที่ตาลุงเลี้ยงไว้เนี่ยมันยอมพูดความจริงแล้วนะครับว่าอีกสามวันเนี่ยตาลุงแกจะทำพิธีเพื่อที่จะจัดการหญิงเพชรนะครับ มันรู้ว่าหญิงเพชรจะต้องมาที่นี่อีก ไอ้ปอบตัวนี้มันยอมพูดความจริงแล้วนะไอ้หาง
เอาไงดี
มึงโทษมันไม่ได้หรอก
เมื่อกี้เราต้องช่วยกัน
แต่ได้
ต้องขอบ
คิดว่าจะทำ
รู้ความ
กูต้องขอบใจมันมากกว่าที่มันยอมพูดความจริง ว่าตาลุงเนี่ยจะจัดการหญิงเพชร
มึงไว้ใจได้เหรอ
มึงลองถามมันดิมันใช่ความจริงที่มันพูดไหม
ไอ้ปอบตัวนี้
มีตับกระดือกับรุ่นเต้เนี่ย
ยิงเบา
มันบอกว่าใช่
ถ้ามึงไม่บอกไอ้ตาลุงมึงเจอกู คืนนี้กูไม่เอามึงไว้แน่
ไม่แน่นะพี่ๆนะแบบไอ้ปอบตัวเนี้ยมันใกล้ชิดตาลุงมากที่สุดไอ้ห่างบอก นะครับ ไอ้ห่างมันรู้นะครับไอ้ห่างมันรู้แค่ว่าตาลุงแกจะทำพิธี อีกสามวันแต่ไม่รู้ว่าพิธีอะไรแต่ปอบตัวเนี้ยมันรู้มันใกล้ชิดตาลุงนะครับ มันจะทำพิธีจัดการหญิงเพชรนะ ไม่รู้ว่าจะจัดการหญิงเพชรด้วยวิธีอะไร เพราะว่าผมเชื่อว่าหญิงเพชรจะต้องกลับมาที่นี่อีก งั้นเดี๋ยวผมจะไม่ให้หญิงเพชรมาที่นี่เลย นะครับ ผมไม่อยากจะให้หญิงเพชรเนี่ยเกิดอันตรายนะแต่ผมเชื่อว่าตาลุงเนี่ย ไม่น่าจะทำอะไรหญิงเพชรได้หรอก ผมเชื่อว่าหญิงเพชรเนี่ย น่าจะเก่ง เพราะว่าหญิงเพชรเองก็บำเพ็ญเพียรมาอย่างหนักเหมือนกัน ไอ้หาง มึงเฝ้าระวังมันไว้เถอะ
คืนนี้กูให้มันนั่งนี่แหละ
มึงระวังมันลอบกัดมึงเถอะเดี๋ยวมันจะไปบอกตาลุงแน่ๆว่าพวกเรามาเนี่ย มึงลองถามมันดิ ว่าตาลุงจะกลับมาเมื่อไหร่เพราะมันรู้ เพื่อนในกากีชี้แหละคือ
มึงกลับมาตอนไหน
คือก็อากีเหรอ เพื่อนในกากีชี้แหละฮะ
ฮะ
ได้อีกไม่นานพี่
เฮ้ย ไอ
แฟง พูดว่าอะไรวะ
มันบอกว่าเดี๋ยวตาลุงแกจะเดินทางกลับมาแล้วพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว
ฮะ งั้นมึงรีบกลับไปจ้ะ
มันบอกว่าตาลุงแกไปหาสมุนไพร ไอ้หาง
เออ
กูว่างั้นกูเองก็ต้อง save ตัวกูเองด้วยแหละหาง
งั้นรีบกลับไปซะเดี๋ยวกูดูเองฝั่งนี้
กูเองก็จะต้องดูแลชีวิตกูด้วยแล้วก็กูจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกหญิงเพชรไอ้หาง
อืม
กูขอบใจมึงมากๆเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยววันหลังกูจะเอาท่านฤาษีเนี่ยมาช่วยมึงให้ได้กูสัญญากับมึงเลย
เออ
ครั้งเนี้ย ขอบใจมึงมากที่มึงปกป้องน้องหลงแล้วปกปกป้องพวกกูอะ
เดี๋ยวกูจะดูแลมันเองคนเนี้ย
ไอ้หางงั้นกูขอเดินทางกลับก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตาลุงกลับมากูอ่ะอาจจะแย่
มันรีบกลับมาแล้วรีบกลับไปซะ
ได้ได้ได้ โอเคพี่ๆผมอาจจะเดินทางกลับก่อนนะเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยซะแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวตาลุงกลับมานะครับ